อืม
แพรวาโสดจุเห็นเรา ลงว่าหวงเขารู้ไหมคะว่าเราหมายถึงหวงคนชื่อตัง
ขอบคุณครับ
โอ้ทำไมสนใจ
เขารู้เขาเห็นเจ้าเข้าใจยังเออขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มนะอ่านะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบจัดมา ถามมาได้เลยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบหัวใจส้มนะจัดมา เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นอาจารย์โอได้หัวได้ดอกกุหลาบนะฮะอ่า
อืม
เร็ว ถามอะไรก็ถามตอนเนี้ยแหละนะเดี๋ยวพอออกไปมันก็ถามไม่ได้นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามอยู่ประมาณสามนาทีเศษนะ ถามกันเข้ามาได้ ในเวลานี้ นะ อ้าว
ถ้าถามอีกคำถามหนึ่งของขวัญอีกรอบหนึ่งนะคะ
นะเขารู้เขารู้ดดูไปแล้ว แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
มา จุรู้สึกยังไงไหมคะ
รู้สึกดีครับเมื่อกี้ไพ่ถือเหรียญนะเขารู้
ไม่ตอนเนี้ยเขาถามอีกเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกว่า
แล้วเขาอยากจะติดต่อกับคุณ อยากจะติดต่อทางโซเชียลนะ เอาชื่อถามว่าอะไรกำลังออกจากการทำงานเก่าจะไปอยู่เอกชนจะดีไหม
กำลังลาออกจากที่ทำงานเก่าจะไปอยู่เอกชนจะดีไหมคะทำงานพยาบาล
ดีครับนี่สำหรับดีสำหรับงานพยาบาลครับคืออยู่กับคนป่วยชัดๆเลยครับชัดมากเลยนะใช่ไหม
อืมอืม
ไพ่ใบนี้บอกว่ายังไงคุณก็ได้ทำพยาบาลคนป่วยอยู่แล้วเพราะว่านี่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงคนที่ป่วยเครียดคิดมากวิตกกังวลเป็นโรคต่างๆ
เอ่อแต่คุณอาจจะได้นอนน้อยหน่อย
อืมคือมันเข้าเวรหนักอ่ะนะ อ้าวเข้ามาเจ้าทั้งหลาย ติดตามช่องผมไว้แล้วค่อยมาถามนะถามได้ตลอดเพราะว่าเดี๋ยวผมมาไลฟ์ทั้งวันอ่ะผมทำทั้งวันของผมอ่ะ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะติดตามช่องนี้ไว้แล้วกัน นะขอบคุณสำหรับรางวัล
นี่เท่าไหร่แล้วช่องเนี้ย
ช่องนี้มีอยู่ สามพัน